ปี 2021 ปริมาณน้ำตาลน้อย ปริมาณอ้อยลด อ้อยน่าจะแตะตันละ 1,000 บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบาซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บาซนทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการคาดการณ์นะครับ และปริมาณอ้อย ปริมาณน้ำตาลในปี 2021 หรือปี 2564 นะครับ ทั้งโลกอาจมีปริมาณน้ำตาลในโลกน้อยกว่าที่ต้องการนะครับ โดยสหภาพยุโรปและประเทศไทย ซึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำตาลรีไฟต้นทุนต่ำสุด ต้องประสบกับปัญหามีปริมาณน้ำตาลต่ำกว่าที่คาดการไว้มาก ขณะเดียวกันทางภาคกลางตอนใต้ของบราซิลก็มีปริมาณอ้อยน้อยกว่าที่คาดไว้ เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้ง จึงอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผลักดันให้ราคาน้ำตาลในตลาดโลกปรับเพิ่มขึ้นได้อีกณตอนนี้นะครับ ซึ่งทั้งบราซิลนะครับทั้งไทยนะครับ ก็ประสบปัญหาสภาวะที่อากาศที่แห้งแล้งนะครับ อ้อยไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ จึงทำให้ปริมาณอ้อยที่น้อยสำหรับในประเทศไทยนะครับ อ้อยก็น้อยกว่าที่คาดการไว้นะครับ ซึ่งก็จะถึงฤดูใกล้จะปิดหีบกันแล้ว นับวันเวลานับถอยหลังกันเต็มทีนะครับ ปริมาณอ้อยน้อย น้ำตาลก็น้อยกว่าที่คาดการไว้นะครับ ซึ่งก็อาจจะน้อยกว่าที่ทั้งโลกต้องการก็ว่าได้นะครับ การค้าขายน้ำตาลในตลาดน้ำตาลตอนนี้ถือว่าเป็นทิศทางที่บวก โดยจัดเป็นช่วงขาขึ้นของราคาน้ำตาล อย่างไรก็ตามยังมีการจับจ้องไปที่ปริมาณน้ำฝนที่บราซิลขณะนี้ เพื่อที่จะดูว่าอ้อยของบราซิลจะยังคงได้ 580 ล้านตัน หรือน้อยกว่านี้หรือไม่นั่นเองนะครับ และจับตาทิศทางราคาเอทานอลนะครับ ราคาน้ำมันนะครับ ถ้าหากราคาน้ำมันดีขึ้นนะครับ ทางบราซิลก็จะหันไปทำเอทานอลมากขึ้นนะครับ น้ำตาลก็จะลดน้อยลงอีกเหมือนกันนะครับสำหรับทางบราซิลนะครับ ในด้านประเทศไทยนะครับ ก็ราคาอ้อยก็ไม่จูงใจเท่าที่ควรนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยก็หันไปปลูกพืชชนิดอื่นที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า ซึ่งไม่ต้องรอคอยนะครับ ไม่ต้องรอความหวังนะครับ อย่างเช่นมันสำปะหลังนะครับ หรือปลูกข้าว นั่นเองนะครับที่ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากภาครัฐอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ ดังนั้นปริมาณอ้อยในประเทศไทยนะครับก็ลดต่ำลง นอกจากนี้นะครับการล็อกดาวน์เนื่องจากโควิด -19 ก็ส่งผลให้การบริโภคน้ำตาลลดน้อยลง อย่างไรก็ตามหากช่วงครึ่งหลังของปี 2021 หากสามารถปรับตัวกับโควิด -19 ได้การบริโภคน้ำตาลก็อาจปรับเพิ่มขึ้นอีก เป็นเท่าตัวนั่นเองนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จับตาทิศทางโควิด -19 นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่มีวัคซีนนะครับที่ได้ฉีดวัคซีนกันทั่วโลกนะครับก็น่าจะคุมสถานการณ์โควิด -19 การบริโภคน้ำตาลก็จะเพิ่มขึ้น และก็จะทำให้ราคาน้ำตาลนั้นเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้ราคาอ้อยในประเทศไทยก็อาจจะแตะ ตันละ 1,000 บาทก็ว่าได้ในปี 64/65 และปี 65/66 นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ